เอฟ ซี แฟนคลับนะคะของศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะคะ คุณกาดบัณฑิตนะคะหนุ่มน้อยคนเก่งของเรา นะคะ มีแต่คำชมคำเยินยอมากมายนะคะ เป็นนักศึกษาก็น่ารักนะคะพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยคุณกาดบัณฑิตของเรานะคะ สุดยอดจริงๆห้องข่าวบันเทิงนะคะบอกว่านะคะ คุณ คุณกาดนะคะของแม่ แม่อังขอบคุณห้องข่าวบันเทิงนะคะเห็นลูกชายไรอันกาดบัณฑิตยืนร้องเพลงหล่อๆบนเวทีมาเยอะนะคะ <laughs> วันนี้ส่องดูลูกในชุดนักศึกษาบ้าง แต่เอ็นดูแคปชั่นล่าสุดค่ะ <laughs> อะไรนะเอฟวิชาพละโอเคใช่ไหม ฮะไม่ใช่ยังไงก็หมดแค่นั้น <laughs> จริงเหรอ <laughs> นี่นะคะลูกชายของเรานะคะ <laughs> พูดเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะคะต้องดูก่อนคุณอั้นว่าอะไรนะคะอืม รูปหล่อของเรานะคะเริ่มจากศูนย์มันก็ทำให้รู้หนึ่งมีค่ามากแค่ไหนวันนี้ขอให้โชคดีนะครับนะคะ <laughs> โอ้ยสุดยอดนะคะคารมคมคายของลูกชายนะคะอืมเท่จริงๆนะคะขอให้หนูโชคดีตลอดไป ย่าอ่านผิดไหม เอฟ ใช่ไหมหรือว่าไงนะคะ กำลังใจหนูทุกเรื่องและตลอดไปคนเก่งของเรานะคะทั้งงานทั้งโอ้ยนะคะทั้งการเรียนนะคะอืม ขอให้หนูรวยๆปังๆนะคะ อะไรนะลูกชายบอกว่าไงเดี๋ยวแอดย่าดูก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ลูกชายไรอันกาดบัณฑิตในชุดนักศึกษานะคะล่าสุดนะคะ วิชาพละโอเคยังไม่หมดแค่นั้นลูกชายไรอันยังสร้างเสียงหัวเราะให้แม่แม่บ้านใครก็น่า ยัง ว่างผมยังไป อะไรนะ ตบท้ายด้วยประโยคเด็ดคือบอกผอมก็ขอบคุณนะครับผมแต่งรูปเก่งวันนั้นนะคะ <laughs> ร้องเพลงเสียงเพราะหน้าตาหล่อแถม คารมดีค่ะให้แม่แม่หลง ได้ยังไงคะหนุ่มไรอันนะคะกาดบัณฑิตนะคะลูกชายของแม่แม่นะคะช่างว่านะคะเนาะน่ารักมากนะคะคุณกาดบัณฑิตจำปาสินของเราค่ะพ่อพ่อแม่ขอบคุณห้องข่าวบันเทิงนะคะที่เสนอข่าวลูกชายขอบคุณห้องข่าวบันเทิงแม่แม่ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะคะน่ารักมากๆลูกชายของเรานะคะเริ่มจากศูนย์มันก็ ให้รู้ค่าคำว่ามีหนึ่ง หนึ่งมีค่าแค่ไหนมันก็ขอให้โชคดีครับใช่ครับลูกชายนะคะต้องเริ่มจากศูนย์นะคะทุกคนก็เริ่มจากศูนย์นะคะ ไม่ธรรมดาคารมเป็นต่อคารมคมคายทั้งหล่อทั้งคารมนะคะคุณหมออั้นของแม่ๆนะคะ ค่ะวันนี้โชคดีที่สุดครับไปต่ออย่างมั่นใจและก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างสง่างามด้วยตัวเองใช่ค่ะนี่คือคุณกาดบัณฑิตจำปาสินของเราหนุ่มน้อยคารมดีนะคะ อืมมุกดีคารมดีกำลังใจจากแม่แม่ให้หนูทุกวันนะครับนะคะ จริงๆนะครับขอให้ลูกชายคนนี้โชคดีตลอดไปรักนะครับคนเก่งนะคะเพราะมาลัยเงินล้านนะจ๊ะ <laughs> คุณกาดบัณฑิตนะขอให้หนูโชคดีทุกวันขอให้หนูโรยรอดปลอดภัยชนะความสำมีชัยชนะสำเร็จในทุกๆด้านนะครับรักครับนะคะโอ้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะไม่รักไม่หลงหนุ่มน้อยได้ยังไงนะคะเนาะคนน่ารักของเราก็สุดหล่อจริงๆนะคะคุณกาดบัณฑิตนะคะหนุ่มน้อยค่ะคารมดีเสียงเพลงไพเราะนะคะคุณหมอกาดนะคะทำให้แม่ๆได้มีสุขภาพที่ดีมีใจใจดีงามนะคะทุกอย่างนะคะ ยกให้หนุ่มน้อยของเราพ่อมาลัยเงินล้านนะจ๊ะ <laughs> คลิปนี้แอดย่าก็ส่งต่อความสุขให้กับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ขอเจ้าหนูของเราเดินทางไปไหนปลอดภัยเป็นที่รักของคนและเทวดา เป็นลูกที่คุณแม่อังคุณพ่อต่ายภูมิใจและแม่แม่ เอฟ ซี ก็ภูมิใจกับหนูนะจ๊ะ อืมน่ารักมากๆเลยนะคะคุณกาดบัณฑิตจำปาสิน หนุ่มน้อยคนน่ารักนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆมีสตังค์เยอะๆ <laughs> เหมือนกับคำพรในเพลงนะคะรวยๆปังๆของลูกชายของเรานะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ขอทุกคนมีความสุขในทุกๆวันคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะนั่นว่าแล้วเสียงดังที่ไหนล่ะคนแก่นะคะเนาะ ก็ขอให้เจ้าหนูของเรามีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แม่แม่ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้เจ้าหนูนะคะเสมอ เจ้าหนูของแม่แม่นะคะหนุ่มน้อย คารมคมคายนะคะคารมดีนะคะ ทั้งคารมทั้งรูปหล่อนะคะ เพราะว่าจะมีคำโบราณบอกว่ารูปหล่อเป็นรองแต่นี่ไม่รองใครนะคะทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งน่ารักนะคะยกให้ชายอั้นของเรานะคะพ่อพ่อแม่แม่คุณอั้นคนเก่ง อย่าลืมเด้อรวยๆปังๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณย่าชอบม่วนเด้อนะคะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับคุณย่านะคะคนรักลูกชายแห่งชาติของเรา ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจใครเข้ามาแล้วก็ขอให้รวยๆปังๆรวยความสุขรวยสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ